Dtac ไม่ง้อลูกค้า นะเมียเจ้าของเอ่อเอ่อ Dtac บอกว่าย้ายค่ายได้เลยตามสบาย นะระวังนะครับคำพูดอะไรที่มัน ท้าทาย <laughs> ประชาชนในบางทีเดี๋ยวมันย้ายค่ายหมดแล้วเดี๋ยวมันจะลำบากนะ อย่าไปคิดว่ารวยนะครับนะครับก็ฝากไว้ Dtac นะเห็นเมียเจ้าของ Dtac นะ นะเออนะเออ พี่บินว่าไงพี่บินตอนนี้ก็เจอกับพี่อะไร เสียโป้ นะเสียโป้กับรองต่อก็ดูนะครับว่าใครจริงใครเท็จเห็นบอกว่ามีคลิปเจ็ดนาที นะเจ็ดเนี่ยเจ็ดนาทีนี่ชีวิตเปลี่ยนหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับ ว่าพ่อนักบุญทุนคนอื่นจะเป็นอย่างไร อนุทินเชื่อถือได้ไหมไม่รู้คิดกันเอาเองดูจากสิ่งที่เขาทำ อย่าไปฟังจากสิ่งที่เขาพูดเพราะพูดมันง่าย นะไข้หวัดธรรมดาโควิดกระจอกงอกง่อยตอนนี้เป็นไงโอ้โหมาแล้ว นะครับเริ่มมาแล้วนะครับนะครับนะนะก็ดูกันต่อไปดูจากสิ่งที่เขาทำ นะอย่าไปฟังจากสิ่งที่เขาพูดเพราะพูดมันง่าย <coughs> เออ เนี่ยท้าทายให้ย้ายค่ายมือถือ Dtac ระวังจะเกมท้าทายผู้บริโภค นะครับหน้าม้ามาแล้วไต้หวันชัดเจน นะครับไต้หวันตอนนี้ก็มีข่าวนะ นะมีคนไทยส่งยาเสพติดไปจำหน่ายที่ไต้หวันเยอะทั้งยาเคยาอีอะไรต่างๆเนี่ย นะ นะครับก็ฝากนะฮะคนไทยในไต้หวันก็ช่วยกันดูด้วยมันเกิดอะไรขึ้นนะ นะครับนะนะฮีฮิวนะครับนะครับนะ เอ่อไม่รู้ไม่ได้ใช้ค่ะ เอ ไอ เอส สวัสดีปีใหม่ครับอาจารย์ขอบคุณครับหน้าม้าจากอังกฤษคุณอุรานะครับสวัสดีครับอังกฤษกี่โมงแล้วครับ ติดสินบนกับถูกหลอกให้เสียเงินในทางกฎหมายแตกต่างกันอย่างไรครับนะติดสินบนก็หมายถึงเราจ่ายเงินใต้โต๊ะให้กับเจ้าหน้าที่ซึ่งมีหน้าที่เกี่ยวข้องโดยตรงเพื่อให้ได้ผลประโยชน์ตามที่เราต้องการอันนี้เรียกว่าติดสินบน แต่ถ้าถูกหลอกก็หมายถึงกรณีของกรณีสกุลธรเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าโดนหลอก เอาเอกสารปลอมมาหลอกว่าจะช่วยเหลือทำนู่นทำนี่ได้ทางนี้ก็หลงเชื่อคิดว่าเป็นเรื่องจริงและไอ้คนที่มาหลอกก็ไม่ใช่คนที่มีอำนาจหน้าที่โดยตรงไอ้แบบนี้เขาเรียกว่าถูกหลอกนะเป็นผู้เสียหายแต่นะพวกเสื้อเหลืองบางคนก็พยายามบิดเบือน บอกว่าน้องชายธนาธรนั้นกลายเป็นอะไร คนให้สินบนมันไม่ใช่ครับ ถ้าเป็นคนให้สินบนตำรวจกองปราบก็ต้องแจ้งข้อหาตั้งแต่แรกไม่มีเหตุผลใดที่ต้องไปแยกสำนวน นะครับไม่มีเหตุผล นะครับเพราะฉะนั้นชัดเจนครับ ถูกหลอก แนวคำพิพากษาฎีกาปีหกสามก็ชัด คนที่มาหลอกเอาตังเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีอำนาจหน้าที่เกี่ยวข้องแต่ถ้าเป็นคนที่มีอำนาจหน้าที่เกี่ยวข้องแล้วมาหลอกเงินอ่านะไอ้อย่างนั้นอีกเรื่องนะครับอันนี้มันไม่เกี่ยวข้องเลย นะครับเข้าใจนะครับเออ นะนะครับ มีมานานแล้วค้ายาต่างแดน นะครับนะ ผมก็จะย้ายจาก Dtac แล้วเนี่ยก็บอกแล้วอย่าไปท้าทายตอนแรกสงสาร Dtac พอตั๊ก แต่เมียเจ้าสัวออกมา ท้าทายก็เลยย้ายเลยนะครับเนี่ยนะอย่าทำเป็นเล่นนะ อย่าคิดว่ารวยแล้วอยากจะใครไม่พอใจกูก็ไม่ย้ายไปเลยอะไรเนี่ยระวังฮะ อย่าอย่าคิดว่ารวยมากระวังนะครับอย่าท้าทายครับ นะสุขสันต์วันหยุดขอบคุณมากครับอืมอ่า แฟนพันธ์แท้แชร์แล้วหกสิบสี่กลุ่มนะคุณมนทการขอบคุณมากครับ นะอ่านะครับ กฎหมายเน้นเจตนาถูกต้องครับ หน้าช้างสิงคโปร์อ่าสิงคโปร์ชัดเจน อาจารย์อ่าอ่านะครับมีอะไรครับนี่อะไรครับเนี่ยฮะ ดีใจจังอาจารย์ขึ้นมาเที่ยวเชียงใหม่ยินดีต้อนรับอ๋อคนเชียงใหม่นะ นะครับ เอฟ ซี หน้าม้าจากอะไรวะเออนะ อ่านไม่ทันว่ะ เอ่ออะไรแต่อะไรวะเนี่ยนะชอบอาจารย์อุดมการณ์เดียวกันแต่เราไม่แสดงออก สวัสดีอาจารย์นะครับจากเยอรมันอ๋อนะครับ นะครับ เอฟ ซี จากฝรั่งเศส สู้ๆครับเดี๋ยวโควิดไม่มีแล้วอีกเจ็ดปีพวกเราจะไปอยู่ดวงจันทร์กันแล้วอ๋อรัฐมนตรีเรานี่โอ้โหฝันเฟื่องนะ บอกจะไปดวงจันทร์ช่วยถนนลูกรังเนี่ยแก้ปัญหาให้จบก่อนนะ นะลาดยางให้ครบก่อนนะ ประชาชนให้มีกินมีอะไรก่อนนะถนนพระรามสองสร้างให้เสร็จนะอย่าเพิ่งไปเลยดวงจันทร์ นะครับอืม ตอนนี้ผมอยู่ที่ นะครับดอยอินทนนท์ครับนะครับยิ่งสูงยิ่งหนาวครับ นะครับมากันเยอะแยะหน้าม้าบ้านเกาะ โตเกียวเอ่อจากญี่ปุ่นนะครับ หีฮิ้วด้วยนะครับหีฮิ้วนะครับหีฮิ้วนะครับเบาหน่อยวันนี้เสียงแหบ นะครับเอ่อนะครับติดตามทุกวันกราบขอบพระคุณมาก นะครับมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจวันนี้นะ นะครับนะอากาศดีครับ นะเอ่อนะครับ กระทรวงการต่างประเทศโต้องค์กรต่างประเทศยันกฎหมายมาตราหนึ่งร้อยสิบสองไม่ได้จำกัดสิทธิเสรีภาพนี่กระทรวงการต่างประเทศเขาว่างั้นนะส่วนใครจะเชื่อไม่เชื่อก็ว่ากันไป กรุงเทพมหานครติดอันดับสามสิบเอ็ดเมืองที่ดีที่สุดในโลกเหรอเออดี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 ใจกับกรุงเทพด้วย นะครับนะมีอะไรที่น่าสนใจนะ ไม่ไปเลือกตั้งต้องแจ้งเหตุด้วยนะนะอ่านะครับ อนุทินมั่นใจเอาอยู่นะครับนะ นะครับ นะครับอะไรเนี่ย การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสงขลาแจ้งเหตุ เสาไฟฟ้าล้มทับรถเก๋งจ่ายค่าสินไหมทดแทนแล้ว ห้าหมื่น บาทน่ากลัวน่าดูนะเนี่ยอืมนะครับน่ากลัวน่ากลัวมากๆนะครับนะก็มีความน่ากลัวเยอะ นะครับนะนอกนั้นก็มีอะไรที่น่าสนใจครับ นะอาจารย์อานนท์กับโรมเป็นไงนะ ปาก อานนท์จวกโรมไม่สมควรมีชีวิตชี้ควรเป็น ผงปูนนอนคุยอะไรเนี่ย รากต้นมะขามโอ้โหพูดกันแรงเหลือเกินนะอาจารย์อานนท์เนี่ยแต่แกทำไมดุเดือดจัง นะครับนะก็ว่ากันไปนะ นะเอ่ออะไรจะไงกันนะนะฮะ นะครับมีอะไรที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวดูสักนิดหนึ่ง คำวินิจฉัย ฉบับเต็มกขคอนุญาตคณะกรรมการแข่งขันการค้าอนุญาต ซี พี รวมเทสโก้โลตัสมีอำนาจเหนือตลาดแต่ไม่ผูกขาด ดูเขาตีความอำนาจเหนือตลาดแต่ไม่ผูกขาด เออมันเป็นยังไงวะ นะอำนาจเหนือตลาดแต่ไม่ผูกขาดผมว่าความจริงมันน่าจะ มันน่าจะ ความหมายเดียวกันนะเนี่ยไอ้คณะกรรมการแข่งขันทางการค้านี่มีไว้ทำไมตีความยังไงก็เล่นงานในพวกการค้าขนาดใหญ่ไม่ได้ นะครับตอนนี้ก็คนดูทาง YouTube เกือบ สี่พัน คน Facebook สามพันหกร้อย ตอนนี้ก็ เจ็ดพัน กว่านะ นะครับก็ขอบพระคุณมากครับ ปารินาเปรียบกรณีเด็กสิบหก โดนมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเหมือนนิทานพ่อแม่รังแกฉัน นะสนับสนุนลูกในทางที่ไม่ดีอ้าวเขาว่ากันไปนะปารินา นะครับและปารินานี่พ่อแม่สนับสนุนในทางที่ดีไหมนะสังคมเขาถาม แล้วก็ทำไมที่อยู่เยอะแยะไม่มีเออไม่อยู่ทำไมดันไปเลี้ยงเลี้ยงไก่ อยู่ในที่สปกหรือป่าสงวนจนโดนแจ้งข้อกล่าวหา นะคดียังไปไม่ไปถึงศาลเนี่ยฝากคุณเอ๋ด้วยนะครับนะครับนะ เออนะ นะครับนะมีอะไรครับ นะสมุทรสาครยังไม่ล็อกดาวน์นะครับอย่าเพิ่งแตกตื่นนะ นะนะครับยังไม่ล็อกดาวน์อย่าเพิ่งแตกตื่นนะครับ เนี่ยก็กราบเรียนพี่น้องประชาชนนะครับอย่าไปปล่อยข่าวอะไรกันเยอะ ที่ที่สมุทรสาครในสงสารนะพี่น้องประชาชนที่นั่นเขามีธุรกิจมีอะไรเยอะเดี๋ยวมันจะเจ๊งกันหมด เดี๋ยวจะเหมือนเชียงใหม่เชียงรายมันเจ๊งกันหมดธุรกิจอะไรต่างๆตอนนี้คนดูทาง YouTube สี่พัน กว่าแล้ว นะ Facebook ก็ สามพันเจ็ดร้อย ตอนนี้ เจ็ดพัน คนก็ถือว่าเยอะนะคนดูของเรานะ นะครับ เออนะครับ อ่านะครับอะไรเปิดแล้วถนนหน้าศาลากลางจังหวัดอุทัย นะครับหลังชาวบ้านร้องเอาถนนมาเป็นที่จอดรถให้ข้าราชการสองปีเออดีนะกันนะ ถนนหลวงทางสาธารณะ สำหรับประชาชนทั่วไปใช้หน้าศาลากลางจังหวัดอุทัยดันเอามาใช้เป็นที่จอดรถสำหรับข้าราชการ ทำไมข้าราชการนี่มันมันมันเป็นพลเมืองชั้นหนึ่งประชาชนเป็นพลเมืองชั้นสองนะ นะ ไม่มีที่จอดรถก็เอารถจอดไว้บ้านดิครับ นะครับมันจะมีอภิสิทธิ์ชนอะไรกันหนักหนานะฮะอย่าเหลื่อมล้ำกันเยอะ นะนี่เขาบอกว่าเปิดแล้วนะ นะครับนะหลังจากเอาถนนหลวงมาเป็นที่จอดรถข้าราชการสองปีมันใหญ่กันเหลือเกินนะข้าราชการที่อุทัยเนี่ย นะครับใหญ่กันเหลือเกินนะ นะ นะครับมันต้องเป็นอะไรขี้ข้าของประชาชนไม่ใช่เจ้านาย นะเออ แล้วก็นี่อะไรครับอ่า สุกัญญามิเกณฑ์นะนะ เปิดราคาที่ต้องจ่ายร่วมม็อบราษฎร นะเอ่อคนจ้างงานก็เป็นไงยกเลิก เพราะว่าไม่อยากยุ่งกับการเมืองก็ทำให้เป็นไง นะไม่มีงานทำนะเป็นราคาที่ต้องจ่ายในการเข้ามา ประท้วงเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในบ้านเมืองอืมเอาว่ากันไป นะครับอืมนี่อะไรอ่ะปปชชี้มูลเจ้าหน้าที่ศาล จังหวัดอุดรธานีปลอมชื่อ กรรมการตรวจรับงานสามสิบรายการโอ้โหนี่ครับขนาดศาลนะครับ ยังมีเจ้าหน้าที่ศาล ปลอมนะครับ ปลอมชื่อกรรมการตรวจรับงานนะโอ้โหไม่น่าเชื่อขนาดศาลนะเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย นะแสดงว่าการทุจริตมันมีอยู่ทุก หัวละแหงทุกองค์กรทุกหน่วยงาน นะครับนะมันเยอะจริงๆครับพี่น้องครับ ไม่รู้จะว่าอย่างไรเลยอืม